วันนี้ทำแกงส้มกุ้งชะอมไข่ทอดมาฝากค่ะ เริ่มจากใช้ไข่ 3 ฟองนะคะ ตีให้แตกแล้วก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ ลงไปทอดในน้ำมันให้สุกทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วมาตัดเป็นช่องสี่เหลี่ยมชิ้นพอคำได้เลยค่ะ แล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาทำแกงส้มกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดทั้งหมด 5 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็พริกแกงส้ม 100 กรัมค่ะ คนละลายผสมให้เข้ากันแบบนี้ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราปรุงรสด้วยน้ำมะขามค่ะ 2 กระบวย แล้วก็น้ำปลาค่ะ 2 กระบวยเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วน้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำเดือดอีกทีเราใส่กุ้งสดกับใบมะกรูดฉีกเลยค่ะ รอเดือดก็สุกแล้วค่ะ ชิมรสให้ได้ตามชอบเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ชามแล้วมาชิมด้วยกันค่ะ ลองทำกันนะคะ